สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราด มีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริต โดยประสานความร่วมมือกับประชาชน และส่วนราชการในพื้นที่ และดำเนินการป้องกันเชิงรุก ผ่านการร่วมงานกันของเครือข่ายภาคประชาชน เครือข่ายสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต
สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติปุญญธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดนะครับ วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ของเจ้าหน้าที่รัฐภายในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ โดยรัฐธรรมนูญนะครับและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 นะครับได้กำหนดบทบาทและหน้าที่อำนาจให้คณะกรรมการปปช.นะครับ เป็นองค์กรนะครับในการวินิจฉัยและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับ ในประเทศไทยนะครับว่ามีการทุจริตต่อหน้าที่กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือไม่ด้วยบทบาทของคณะกรรมการปปช.นะครับหรือตามพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยได้กำหนดบทบาทและหน้าที่อำนาจนะครับไว้3ภารกิจด้วยกันนะครับก็คือ ด้านแรกนะครับด้านปราบปรามการทุจริตนะครับ ภารกิจทางด้านนี้ก็คือตรวจสอบนะครับเจ้าพนักงานของรัฐหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ยว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการ ในราชการหรือไม่นะครับส่วนภารกิจอีกด้านหนึ่งคือด้านการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับภารกิจในด้านนี้เนี่ยกฎหมายได้กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งนะครับ ที่กฎหมายบัญญัติเนี่ยให้มีหน้าที่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อเป็นมาตรการป้องปรามไปในตัวนะครับว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่รัฐเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับและมีหน้าที่อำนาจตามกฎหมายนั้นนะได้มีการแสวงหาประโยชน์ในทางที่มิควรได้หรือไม่นะครับโดยให้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินไว้นะครับเพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบนะครับแล้วก็ให้ประชาชนนะครับได้ร่วมกันตรวจสอบด้วยเพราะบางตำแหน่งเนี่ยจะมีการเปิดเผยให้ประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบนะครับ อีกภารกิจหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับก็คือเป็นนโยบายของคณะกรรมการปปช.ด้วยก็คือภารกิจในด้านป้องกันนะครับภารกิจในด้านป้องกันเนี่ยสำนักงานปปช.นะครับก็จะมีเครือข่ายนะครับซึ่งเป็นภาคประชาชนแล้วก็ โครงการนะครับเครือข่ายสตองนะครับจิตพอเพียงต้านการทุจริตนะครับซึ่งในจังหวัดตราดเองเนี่ยก็จะมีเครือข่ายนี้อยู่แล้วก็มีความเข้มแข็งมากนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยร่วมกันเป็นเครือข่ายให้กับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดนะครับเพื่อเฝ้าระวังนะครับนักการเมืองท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่ภายในจังหวัดนะครับว่ามีการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบหรือไม่นะครับโดยเฉพาะท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ของประชาชนเองเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ ร่วมกันเป็นหูเป็นตานะครับว่างบลงทุนต่างๆไม่ว่าถนนหนทางนะครับที่หน่วยงานนะครับได้มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับหรือลงทุนเนี่ยมีความผิดปกติหรือไม่มีข้อบ่งชี้ว่าจะมีการทุจริตหรือมีการสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ก็ให้มีการแจ้งเบาะแสมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดนะครับเพื่อสำนักงานเนี่ยจะได้ลงพื้นที่ไปร่วมกันตรวจสอบนะครับว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดทุกคนนะครับ ร่วมกันเป็นเครือข่ายนะครับแจ้งเบาะแสนะครับเพื่อให้บ้านเกิดของตนเองเนี่ยมีการพัฒนานะครับเม็ดเงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์เนี่ยลงไปในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่สูญหายหรือละลายเป็นแท่งไอติมนะครับตามที่เป็นอยู่ในอดีตนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดมุ่งเน้นการสร้างความรับรู้ถึงผลกระทบของการทุจริต การป้องกัน และไม่ทนต่อการทุจริตให้กับประชาชนในจังหวัดตราดได้รับทราบ เนื่องจากการทุจริตเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาในทุกพื้นที่ ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการทุจริต สำนักงานปปช.จึงมีการจัดตั้งชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตขึ้นในทุกจังหวัด ซึ่งในจังหวัดตราดได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดตราด และมีสมาชิกชมรมกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ของจังหวัดตราด เพื่อช่วยกันสอดส่อง เฝ้าระวังการทุจริต และเป็นหูเป็นตาให้กับสำนักงานปปช.อย่างมีประสิทธิภาพ หากต้องการร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสการทุจริต สามารถแจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 039 512 395 และสายด่วน 1205 หรือสามารถทำเป็นหนังสือร้องเรียน และนำมายื่นด้วยตนเองได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราด